เมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก หนังสือในประเทศไทยเป็นสิ่งที่หาได้ยาก คุณแม่ของข้าพเจ้าแม้จะมีรายได้ไม่มาก แต่ก็ได้พยายามให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้ คุณแม่มักจะซื้อหนังสือที่เป็นหนังสืออ่านง่ายๆให้ข้าพเจ้าอ่านก่อนในสมัยที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในระดับชั้นของอนุบาล เช่นการ์ตูนปกแข็ง เรื่องโทโร่ควายดื้อ หรือเรื่องของเจ้าชายกบ หรือว่าหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับกีฬาหรือสงคราม เช่นหนังสือการ์ตูนฮามิดตีนระเบิด หรือหนังสือสงครามการ์ตูนสงครามต่างๆ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในชั้นอนุบาลสอง ตอนปลายๆแม่ของข้าพเจ้าก็ได้ให้หนังสือเล่มแรกของให้มาให้ข้าพเจ้าอ่าน หนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือประวัติพระพุทธเจ้า คุณแม่คงเห็นว่าข้าพเจ้าพอที่จะรับรู้เรื่องของศาสนาได้แล้ว จึงให้ข้าพเจ้าและน้องไปรอใส่บาตรที่หน้าบ้านทุกวัน คุณแม่ก็จะเป็นคนทำกับข้าว แล้วก็นำข้าวใส่ถาด แล้วก็ให้ข้าพเจ้าไปรอพระหน้าบ้านเพื่อใส่บาตร นอกจากนั้นแล้วแม่คุณแม่ก็ยังสอนให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน สอนให้ข้าพเจ้าท่องพุทโธเวลาที่นอนไม่หลับ สอนให้ข้าพเจ้าท่องคาถาพญายม
เยธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุ ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้ากล่าวถึงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
สวัสดีครับ วันนี้คลิปธรรมตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ เป็นการทำประวัติพระพุทธเจ้าในตอนที่สี่นะครับ โดยในช่วงเยธรรมานี้จะเริ่มต้นด้วยการเล่าถึง
สาเหตุของความฝันนะครับ โดยในตอนที่แล้วเนี่ย พระนางสิริมหามายาและพระเจ้าสุโธทนะได้เกิด สุบินนิมิตขึ้นก่อนที่จะ ก่อนรุ่งสางครับที่จะตื่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ดีใจกันนะครับแล้วพากันไป นำโหรหลวงมาทำนายนะครับ ว่าพระสุบินนิมิตนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่พระพุทธเจ้าจะมาประสูติ หรืออย่างไรนะครับ <coughs> ในช่วงเยธรรมาก็จะอธิบายถึง สาเหตุแห่งความฝันนะครับ ที่เราท่องกันมาแต่โบราณว่า ธาตุวิปริตจิตนิวรณ์เทพสังหรณ์ก่อนวิบากนะครับ ทั้งสี่ประการนี้เป็น <coughs> อย่างไรนะครับ ในพระไตรปิฎกนะครับ พระสุตตันตปิฎก อังคุตระนิกาย ปัจจกะฉักกะนิบาตนะครับ เล่มที่สาม หน้าที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ เรื่องสุปิณสูตร คือในช่วงที่พระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> จะ ตรัสรู้นะครับ แล้วก็ได้มีการฝันขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อบอกเหตุว่า จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะ นั้นเรียกว่ามหาสุปิณสูตร หรือมหาสุบินหรือความฝันอันยิ่งใหญ่นะครับ สุปิณสูตรนี้พระพุทธเจ้าได้ทรง สอนสาวกนะครับ ถึงสาเหตุแห่งความฝันทั้งหมดใน สากลพิภพนะว่าผู้ที่จะฝันเนี่ยรวบรวมมาแล้วเนี่ยจำแนกเป็นความฝันได้ด้วยกันสี่ประการครับที่เป็นสาเหตุ อันแรกเนี่ย เรียกว่า ธาตุโขกนะครับ ในพระไตรปิฎกเรียกว่าธาตุโขก หรือที่เราท่องตามที่เมื่อสักครู่นะครับว่าธาตุวิปริต <coughs> ก็หมายถึงอาการเจ็บป่วยไม่สบายนะครับของร่างกายนี่เองนะครับ ก็ทำให้เกิดความฝันนะครับ ดังนั้นเนี่ยความฝันประเภทธาตุโขกหรือธาตุวิปริตเนี่ย จึงเป็นความฝันที่ไม่ค่อยเป็นความจริงนะครับ เช่น ฝันว่าจกจากตกจากภูเขานะครับ ว่าได้เดินทางไปในทางอากาศ ว่ามีเนื้อร้าย หรือว่ามีช้างและโจรไล่ตามเป็นต้นนะครับ จบจากธาตุโขกนะครับ เป็นสาเหตุแห่งความฝันข้อต่อไปนะครับ เป็นสาเหตุที่สองนะครับ คืออนุภูติบุพพะนะครับ หรือที่เราท่องกันมาว่าจิตนิวรณ์นะครับ <coughs> จิตนิวรณ์เนี่ยก็เป็นพูดถึงอารมณ์ที่ผูกพันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นสิ่งของสถานที่หรือบุคคลต่างๆนะครับ ที่เราได้ประสบพบเจอและคิดถึงนะครับ <coughs> จากนั้นจึงได้ปรุงแต่งเป็นความฝัน ฝันนี้คือจึงเป็นอารมณ์ที่เราเคยพบเจอมาแล้วในการ อดีตนะครับการการก่อน เช่น ฝันถึงคนที่เราเคยรู้จักนะครับ ที่ยังมีชีวิตหรือเสียไปแล้ว อาจจะฝันดีหรือฝันร้ายก็ได้ ฝันดังกล่าวบางครั้งก็เป็นจริงนะครับ และหลายครั้งก็ไม่เป็นจริงนะครับ อย่างไรก็ตามหากฝันถึงคนที่เสียชีวิตแล้วเห็นเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ดีก็ควรทำบุญอุทิศกุศลให้เพื่อความสบายใจ เขาก็จะได้รับส่วนบุญนั้นนะครับ แต่ว่าบางบางทีก็อาจจะ <coughs> ทำไปไม่ถูกต้องตามวิธีนะครับ แต่ซึ่งวิธีทำบุญนี้ก็ได้สอนไปแล้วนะครับ เพราะกล่าว เผยแพร่มาตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนะครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะครับ ดังนั้น <coughs> ผู้ที่ได้ติดตามมาเนี่ยก็จะ ทราบถึงสาเหตุของบุญกรรมนะครับ ที่ชักพาให้มาเป็นพ่อแม่ลูกกันมาเป็นญาติกันมาเป็นสหายกัน หรือว่ามาเป็นสาวก หรือเป็นครูเป็นศิษย์กันนะครับ ก็คงจะ เริ่มทราบกันแล้วนะครับ ว่าเกิดจากเหตุอะไรนะครับ แล้วก็วิธีที่ทำบุญที่ถูกต้องให้ส่วนกุศลนั้นไปถึงผู้ที่ล่วงลับก็ได้สอนไปหลายตอนนะครับ ผู้ที่ติดตามมาเรื่อยๆก็น่าจะทราบนะครับ <coughs> แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยากจะเป็นสาวกภูมิ หรือเป็นโพธิสัตว์ก็ย่อม อ่าทราบสาเหตุ แล้วก็ ทำไมถึงตนถึงอยาก จะเป็นสาวก หรือว่าอยากจะเป็น พุทธภูมินะครับ ต่อไปเป็นความฝันประเภทสาเหตุที่สามนะครับ หรือว่าเทวโตปสังหรณ์นะครับ หรือที่ท่องว่าเทพสังหรณ์เนี่ย ความฝันสาเหตุที่สามเนี่ยหมายถึงว่าเทวดานะครับ เขามาดลใจให้เกิดความฝันขึ้น เป็นการนำข่าวมาบอกนะครับ อาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทเทวดาที่มานะครับ เอ่อ ทำให้ฝันนะครับ อาจจะแม่นหรือไม่แม่น เพราะว่า <coughs> เทวดาเนี่ยมีสองกลุ่มนะครับ <coughs> กลุ่มที่มีสัมมาทิฏฐินะครับ แล้วก็กลุ่มที่มีมิจฉาทิฏฐินะครับ ซึ่ง มาด้วยจุดประสงค์ต่างกันนะครับ พวกมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเราก็เรียกว่ามารนะครับ คือมีบุญอยู่แต่ว่าเขาก็มีความคิดที่ผิดอยู่นะครับ ก็เป็นพวกเทวดาในชั้นที่ห้าที่หกนะครับ สวรรค์นะครับ และก็ ถ้าเป็นเทวดาที่สัมมาทิฏฐิ คือความคิดของเขาดีมีมีความคิดที่เป็นบุญกุศลนะครับ ความคิดถูกต้องเขามาบอกความฝันบอกข่าวความฝันเนี่ยก็จะเป็นความจริงนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิหรือมีความคิดที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งหมดบุญแล้วจะต้องไปลงนรกแล้วนะครับ เขาก็ประสงค์ร้ายนะครับ มาให้บอกข่าวกับเราเนี่ยด้วยความไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้ เพราะว่ามีกลวิธีนะครับ มีอุบายที่จะ ทำให้เราฝันแล้วก็เกิดสิ่งผิดปกติที่ไม่ดีขึ้นนะครับ <coughs> ต่อไปสาเหตุแห่งความฝันประเภทที่สี่นะครับ หรือว่าบุพนิมิตที่เราท่องเมื่อสักครู่ว่า ก่อนวิบากนะครับ ก็จะได้ครบสี่สาเหตุแล้วครับ ธาตุวิปริตจิตนิวรณ์เทพสังหรณ์แล้วก็ก่อนวิบากนะครับ มีสี่สาเหตุนะครับ ทีเนี้ย บุพนิมิตเนี่ยเป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุนะครับ ว่า กรรมที่เราทำไว้ในอดีตในชาติก่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือชั่วเนี่ยพอฝันแบบบุพนิมิตเนี่ย ก็จะเป็นวิบากที่มาส่งผล ขึ้นแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่จะพบเจอในการข้างหน้าต่อไปอีกไม่นานเนี่ยแหละครับ เป็นความฝันที่เป็นจริงนะครับ เป็นนิมิต ผลของความฝันเนี่ยจะเกิดเป็นจริงโดยส่วนเดียวแท้ก็หมายถึงว่าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นบุพนิมิตของประโยชน์หรือของความพินาศนะครับของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้เนี่ยที่จะมาส่งผลณบัดนี้แล้วนะครับ ด้วยอำนาจแห่งบุญและบาปส่งผลก็จะเกิดเป็นวิบากเช่น กรณีที่เล่ามาในตอนที่แล้วนะครับ ก็เป็น กรรมเก่าครับคือเป็นความดีอะไรของทางพระนางสิริมหามายาซึ่งได้บำเพ็ญบารมีมาเป็น แสนแสนกัปแล้วนะครับเพื่อจะเป็นพุทธมารดานะครับ ก็เลยฝันนะครับว่า มี ช้างนำบอกดอกบัวมาถวายนะครับโหรนะครับก็ทำนายว่าจะมีพระพระโพธิสัตว์ ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดนี่ก็เป็นความคำทำนายของ พระอัญญาโกณฑัญญานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับ แม้ว่าตัว พระโพธิสัตว์เองนะครับพระ พระพจน์ นักพจน์สิทธัตถะนักบวชสิทธัตถะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยก่อนคืนที่จะตรัสรู้ก็คืนหนึ่งเนี่ยก็มีบุพพนิมิตนะครับเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิด เหตุการณ์ที่ตรัสรู้ขึ้นนะครับ ก็เรียกว่ามหาสุบินนิมิตนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็อีกคืนก็เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะครับซึ่งเป็นความจริงนะครับอย่างหลวงปู่มั่นเองนะครับก็มีสุบินนิมิตเป็นปริศนาธรรมมาบอกก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเหตุต่างๆที่ทำให้เกิด สาเหตุของความฝันนะครับทั้งหมดทุกสากลจักรวาลเนี่ยจำแนกออกเป็นสี่อย่างตามที่พระพุทธเจ้าได้ เมตตาแบ่งกลุ่มไว้นะครับจัดกลุ่มไว้นะครับ ฝันนั้นก็จึงมีผลต่างๆกันไป ฝันนั้นแม้ ทั้งพระเสขะและปุถุชนเนี่ย จนถึงอรหันตมรรคนะครับก็คือไล่ไปเลยนะครับโสปุถุชนธรรมดานะครับ พระ โสดาโสดาปัตติมรรคนะครับอรหันต์ พระอริยบุคคลทั้งเจ็ดประเภทนะครับ โสดาปัตติผล สกทาคามีมรรคสกทาคามีผล แล้วก็อนาคามีมรรคอนาคามีผลแล้วก็อรหันตมรรคเนี่ย จากปุถุชนมาถึงอรหันตมรรคเนี่ยย่อมยังฝันได้อยู่นะครับเพราะยังละวิปลาสไม่ได้ที่อันนี้ในพระไตรปิฎกบอกไว้นะครับแล้วส่วนพระอเสขบุคคลนะครับอันนี้ก็มีคนเถียงกันครับเพราะอรหันต์ยังฝันอยู่เพราะอรหันต์ยังไม่ฝันนะครับ เพราะอรหันต์ยังฝันอยู่ก็คือ ไม่ต้องเถียงกัน <laughs> เราเฉลยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไปถึงอรหันตมรรคเนี่ยยังฝันได้อยู่นะครับส่วนพระอเสขบุคคลคือผู้ได้ถึงอรหันตผลแล้วนะครับ ไม่ฝันอีกแล้วเพราะว่าละวิปลาสไม่ได้นะครับไม่ต้องเถียงกันนะครับเพราะว่า ถ้าเฉพาะพระอรหันตผลอย่างเดียวที่ยังฝัน ที่ไม่ฝันแล้วนะครับ ส่วนในฝั่งอรหันตมรรคนี่ยังฝันอยู่นะครับ แล้วก็ขอต่อในตอนที่สี่ที่สี่แล้วนะครับในเรื่องของประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ครับ ต่อมาจากที่ในตอนที่แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ พระนางมหามายาและพระเจ้าสุโธทนะเนี่ย ได้เล่า ฝันให้ แก่พระนางประชาบดีฟังนะครับ พระนางมหาประชาบดีนะครับพลอยปลาบปลื้มไปกับคนทั้งสองนะครับ โดยปราศจากความรู้สึกอิจฉานะครับ มาทำให้จิตใจผ่องแผ้วของพระนางมืดมัว ครั้นได้เล่าฟังฝันนี้แก่เหล่านักทำลายฝันนะครับ ก็เชิญพราหมณ์มานะครับ ก็มีพระอัญญาโกณทัญญะรวมอยู่ด้วยครับ ปรากฏว่าคำประกรณ์ของคนเหล่านี้คือนักทำนายก็ <coughs> ดีทั้งนั้นเลยนะครับ กล่าวคือหลังจากบรรดานักทำนายฝันได้ถูกเรียกตัวมาให้พระราชาและ พระราชินีทั้งสองที่ขณะนั่งราว่าราชการเนี่ยเขาก็ทำนายฝันโดยพูดว่าผู้เป็นเจ้าของมวลมนุษย์จะมาเกิด เขาจะเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่และพึงน่าเกรงขาม ขอให้ดวงจิตของพระราชาสุโธทนะจงเปี่ยมอยู่ด้วยความปลาบปลื้มเถิด หัวใจของพระนารินีชราชินีก็จงยินดีด้วยชัยชนะเถิด เนื่องจากพระโอรสเนี่ยจะถือกำเนิดมาในราชวังและในอาณาจักรของพระองค์นั้น พื้นพิเมื่อมาเกิดแล้วพื้นพิภพก็จะเต็มบริบูรณ์ทุกส่วนนะครับ ก็จะจะเกิดความเจริญ ในทุกๆพื้นที่ของอาณาจักรเลยนะครับ เมื่อเป็นบุญของพระโอรสที่จะมาเกิด พระราชาสุโธทนะก็ร้องตะโกนด้วยความยินดีปรีดานะครับ ส่วนพระนางมายาเอกราชินีก็ฟังไปก็เกิด แววตาเพ้อฝันเลยนะครับ นั่นคือเขาจะพิชิตโลก พระราชาร้องเสียงดัง เสียงย่ำเท้าของช้างศึกจะดังกึกก้องกัมปนาทเหมือนฟ้าร้อง และอาณาจักรโกศลก็จะถูกเรายึดกลายเป็นอาณาจักรของ แคว้นสักกะนะครับ ส่วนอาณาจักรมคธ มคธก็จะหมอบราบ ลงกราบแทบเท้าของเขา ความมั่งและความมีเกียรติศักดิ์จะเป็นข้าทาสของผู้พิชิตชั่วกาลนานนะครับ พระเจ้าสุโธทนะก็ฝันว่า จะไปยึดอาณาจักรโกศลและอาณาจักรมคธได้นะครับ พระนางมายาพูดว่าชั่วกาลนานหรือเพคะ อย่าลืมนะว่ายังมีความตายอยู่ทุกคน ส่วนนางประชาบดีก็ก้มหน้าซ่อนความรู้สึกของพระนาง บรรดานักทำลายฝัน ซึ่งกำลังคุกเข่าหมอบอยู่ที่ณ ของตนนะครับ เป็นที่รูปวงกลมครึ่งซีก ต่างพากันแหงนหน้ามองนะครับ ด้วยความเคารพในพระราชาและพระราชินีนะครับ มหาราชินีมีความมั่งคั่งที่ความตายไม่สามารถขโมยไปได้พระเจ้าค่ะ มีความยึดครองด้วยชัยชนะที่เวลาไม่สามารถเอาชนะได้ อันนี้น่าจะเป็น พระอัญญาโกณฑัญญะในเวลาต่อมานะครับ พราหมณ์ผู้นี้มีการยึดครองที่ชัยชนะที่ไม่มีที่เวลาไม่สามารถจะยึดเอาไปได้ มีอาณาจักรที่ดำรงอยู่โดยไม่รู้จักพินาศสลาย ชะตาของพระกุมารผู้นี้ มีสิ่งที่พวกข้าพเจ้ายังไม่สามารถบอกได้อีกอยู่ พวกข้าพเจ้ากำลังงุนงง เนื่องจากความเป็นบุรุษที่ยิ่งใหญ่ และความประเสริฐตามดวงชะตา ยังทำนายให้ชัดแจ้งไม่ได้ตามที่เคยปฏิบัติกันมานะครับ พระกุมารอาจจะเป็นนักปราชญ์อำนาจเหนือมนุษย์ทางด้านจิตใจก็เป็นได้นะครับ โดยการปกครองโดยอาศัยปัญญาอันบริสุทธิ์เป็นผู้พิชิต แต่ตรงนี้เองพระเจ้าสุโธทนะก็เกิด อของขึ้นนะครับในยุคปัจจุบันก็บอกว่ากำลัง พอได้ยินนี้ก็ขึ้นเลยครับ มีโทสะ เงียบพวกนักทำลายเนี่ยฉันไม่ต้องการอย่างนี้ เชื้อชาติของฉันเป็นกษัตริย์เป็นนักรบ ในเรื่องของการเป็นพราหมณ์โยคีนักบวชเนี่ย ต่างได้บำเพ็ญประโยชน์ทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่แล้ว ก็คือมีนักบวชเหล่านี้อยู่แล้ว ลูกของฉันก็ต้องเป็นนักรบสิอะไรเนี่ย ขอให้เทพเจ้าพิทักษ์นครจงอย่ายอม ให้ฉันลบหลู่คุณงามความดีของคนเหล่านี้เลย แต่ลูกชายของฉันจะต้องมีเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน แล้วก็ต้องเป็นนักรบ หากว่าดวงชะตาบอกถึงความยิ่งใหญ่จริง ฉันขอเรียกร้องให้เขามีความยิ่งใหญ่ทางการรบ เนื่องจากวงตระกูลศากยะของฉันเนี่ยไม่มีใครเลยที่จะมือมีชื่อเสียงในด้าน การเป็นนักบวชนะครับ ก็เป็นนักรบกันหมด บรรดานักทำนายฝันยังคงลังเลในอาการสงสัยต่อไป แล้วก็พูดว่า <coughs> อันนี้ก็เป็นความฝันประเภท <coughs> บุพกรรมนะครับ คือ เป็นกรรมที่จะมีวิบากส่งมา เป็นผลของความดีนั่นแหละครับ แต่ว่าพระราชาเนี่ยไม่พอใจในคำที่ นักทำนายฝันทั้งกลุ่มเนี่ย ได้ทำนายนะครับ ก็มีแต่ แต่ก็มีคนกล้าอยู่คนเดียวนะครับ คือพระอัญญาโกณฑัญญะในเวลาต่อมาเนี่ย ก็ทำนายไปว่าจะเป็น เอ่อ เป็นอะไรเขาเรียกครับ ก็เป็น เหมือนเป็น พระศาสดาของศาสนานะ ทีนี้ ก็เลยพูดออกมานะครับ พวกนักทำนายทั้งกลุ่มก็ว่ายังมีสิ่งที่ทำนายต่อไปอีกนะครับ แปลกประหลาดมากมหัศจรรย์มีอยู่สองทาง คือในตอนนี้ก็ไม่กล้าแบบจะทำนายอย่างฟันธงแล้วเพราะพระราชาโมโหแล้วนะครับ อาจจะถึงตายถึงแก่ชีวิตได้ครับ ก็ต้องทำนายแบบ เลี่ยงๆนะครับ ไม่ฟันธงไปนะครับ ยกเว้นพระอัญญาโกณฑัญญะอย่างเดียวนะครับ ที่คนเดียวนะครับ ที่ทำนายตรงเลยนะครับ คนที่เหลือก็ทำนายว่ามีทางอยู่สองทางเบื้องหน้าพระกุมารที่จะถือกำเนิดมาเนี่ย พระกุมารจะเดินไปทางไหนข้าพเจ้าก็ไม่สามารถบอกได้ <laughs> คือไม่กล้าทำนายแบบเป็นศาสดาแล้วนะครับ เพราะว่าพระราชาเนี่ยโมโหนะครับ เพราะเนื่องจากพระเจ้าสุโธทนะนี่หวังมากนะครับ ว่าจะมีมาผู้มาสืบทอดนะครับ พอมีแล้วจะมาบอกว่าไปออกบวชเนี่ยท่านก็ไม่พอใจนะครับ พระองค์ท่านก็ไม่พอใจก็ อาจจะถึงตายนะครับ คนทำนายก็ไม่กล้าทำนายว่าเป็นศาสดาละ เมื่อพระกุมารมีอายุมากพอจะวินิจฉัยได้ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ยถ้าพระองค์ได้เห็นคนป่วยคนชราคนตายและนักบวชผู้ทรงศีลเนี่ย อาณาจักรของพระองค์จะกว้างใหญ่ไพศาลแต่หากไม่ได้เป็นอาณาจักรแห่งโลกทางโลกนะครับ ก็จะเป็น เป็นศาสดานะครับถ้าหากพระกุมารไม่ได้เห็นรูปร่าง ลักษณะทั้งเทวทูตทั้งสี่คือคนชราคนตายนักบวชนะครับเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ก็จะกลายเป็นราชาผู้พิชิตแล้วครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่มหาศาลมั่งคั่งในเกียรติศักดิ์อำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยู่ในกำมือของพระเจ้าสุโธทนะแล้วว่าจะเลือกให้กุมารเนี่ยเป็นไปในทางไหนได้เห็นไหมในเทวทูตทั้งสี่นะครับ คำในทำนายฝันก็มีแค่นี้เพียค่ะครับคือทุกคนก็ไม่กล้าทำนายละยกเว้นอัญญาโกณฑัญญะคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสุโธทนะก็คง ก็คือพอพระใจพอพระทัยนะครับ อืมพวกท่านทำนายได้อย่างน่าปลาบปลื้มและล้ำเลิศเหลือเกินพระเจ้าสุโธทนะก็ร้องออกมาเลยนะครับรูปร่างลักษณะเหล่านั้นลูกชายฉันจะไม่ได้มีวันพบเห็นเป็นอันขาด ปล่อยให้เรื่องของทางพระทางเจ้าเป็นหน้าที่ของเหล่านักบวชสมณชีพราหมณ์ก็แล้วกันเพราะลูกชายของฉันจะอยู่ในราชสมบัติชั่วกาลนานนะครับ ด้วยการโค้งอย่างอ่อนโยนนิ่มนวลนะครับนักทำนายฝันก็พากันเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ในการคำนวณทำนายฝันลากลับไปเมื่อออกมานอกพระราชวังคน นักทำนายเหล่านี้ก็กระจายข่าวที่ได้รู้มาจากในราชวัง ให้ปรากฏชาวนครกบิลพัสเนี่ยก็ทราบนะครับ ซึ่งแล้วล้วนแต่มีความคิดและมีความปลาบปลื้มตามพระราชาก็อย่าลืมนะครับว่านอกจากมีความปลาบปลื้มในฐานะพลเมืองธรรมดาเนี่ยเขาพวกชาวเมืองเหล่านี้ก็ติดตามมาหลายภพหลายชาติแล้วนะครับ พอ <coughs> พระโพธิสัตว์จะมาเกิดเนี่ยย่อมมีความ ยินดีมากกว่าปกตินะครับ ก็หายากนักนะครับ ที่จะวิจารณ์ว่าพระโอรสไม่สมควรที่จะ เป็นเป็นเป็นนักรบนะครับคือทุกชาวเมืองก็อยากให้พระโอรสเป็นนักรบเหมือนกันนะครับ แทนที่ว่าจะเป็นโยคีอยู่ในไพรพร้อมด้วยเผ้าผมรุงรังติดกันเป็นก้อนนะครับเล็บยาวเหมือนสัตว์ป่าและสวดวิงวอนเพื่อบรรลุชัยชนะในด้านการบวชนะครับ สิ่งที่พวกเราอยากได้ทั้งหมดก็คือให้พระองค์เป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงประชาชนพูดเช่นนี้ความปิติยินดีอย่างขนาดใหญ่ก็ได้แผ่ซ่านอยู่ทั่วนครกบิลพัสและอาณาจักรสกะนะครับ พระนางสิริมหามายาเอกราชินีเนี่ยนับแต่นั้นมาก็ได้พูดน้อยคำนะครับดำรงชีวิตอยู่อย่างสันติเข้มแข็งและสงบเยือกเย็นนะครับแบบเดียวกับผู้หญิงผู้เป็นมารดาทั่วๆไปในโลกนี้เป็นนะครับและพระนางก็ทำใจและกายให้บริสุทธิ์ดังดอกบัว จากการห้อมล้อมอยู่ด้วยความเงียบสงัดนะครับดวงจิตของพระนางมีจิตสงบนิ่งในลักษณะของต้นพลับพลึงน้ำซึ่งฝังรากลึกลงไปในดินเพื่อรับอาหารที่ดำรงอยู่หันดอกในอาการเคารพขึ้นสู่ความบริสุทธิ์ของสวงสวรรค์ดูแสงอันเจิดจ้าของสวรรค์นั้นไว้ตราบจนหัวใจของมันกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์เรือนร่างของมันขาวเหมือนงาช้างในฐานะดอกไม้สำหรับผู้สวดวิงวอนที่ใช้ในการบวงสรวงนะครับ ลงบนแท่นบูชาของพระเจ้าพระมวล ครับ เวลาผ่านไป เวลาพระนางผ่านเข้าไปในนครกบิลพัสเนี่ยผู้หญิงและเด็กๆก็พากันโปรยดอกไม้เบื้องหน้าพระนางทำนองเดียวกับที่กระทำต่อการบูชาพวกเทพเทพเจ้าทั้งหลายนะครับเมื่อสายตาอวนพรของพระนางหันไปยังคนเหล่านั้นพวกเขาก็จะพากันโค้งคำนับในอาการเคารพนอบนอบนะครับก็พระนางก็ ปฏิบัติตัวเหมือนกับเป็นอะไรครับ พุทธมารดาแล้วนะครับคือจะมีโอรสที่เป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดนางก็ทำพระนางก็ทำแต่ความดีนะครับ พระนางประชาบดีไปทางไหนก็จะมี พระนางประชาบดีก็จะเคียงข้างพระนางมายาอยู่ข้างๆกันเสมอนะครับเป็นการให้ความพิทักษ์ดูแลด้วยตนเองอย่างน่าอย่างใกล้ชิดนะครับ ดุจพี่สาวผู้มีความสูงล้ำเสมอเท่านางฟ้านักบุญช่วยให้ความหวาดหวั่นภายในหัวใจพระนางมายากลายผสมอยู่ด้วยความร่าเริงแจ่มใสนะครับวันหนึ่งพระเจ้าสุโธทนะมาหาพระนางมายาที่ตำหนักด้วยอาการร้อนรนและพูดเสียงดังๆว่า เมียรักเป็นอย่างไรบ้างวันเวลาได้ล่วงเลยไปเรื่อยๆและอีกไม่นานฤดูใบไม้ผลิจะมาถึงที่นี่แล้ว และจะมาพร้อมด้วยลูกชายของเราวันนี้พวกชาวนาได้ให้ไถอันเล็กๆกันหนึ่งแก่ฉันนะครับก็มี ประชาชนนะครับได้ทูลเกล้าถวายครับ ของขวัญนะครับเป็น ไถนะครับทำด้วยไม้ซีด้าแดงขอบเป็นงานะครับก็คือเขาก็ตั้งใจทำมานะครับ เพื่อเป็นของมงคลถวายแก่พระเจ้าสุโธทนะในโอกาสที่จะประสูตินะครับ พระโอรสนะครับ พวกเขาจะ เมื่อลูกเมื่อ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 คลอดออกมาเนี่ยแล้วเขาพูดได้แล้วเขาจะได้ใช้มันไถดินอย่างลูกผู้ชายนะครับคือ พระมหากษัตริย์ก็ ย่อมเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพลเมืองนะครับก็ เหมือนพิธีแรกนาขวัญอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะให้บ้านเมืองมี อาหารบริบูรณ์นะครับ พระนาง มายาก็ยิ้มตอบว่าทูลกระหม่อมที่รักลูกชายของเราต้องได้ไถดินเป็นร่องแล้วเอาเมล็ดข้าวหว่านลงไปการเก็บเกี่ยวของเขาจะได้ผลอย่างใหญ่หลวงทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยกว่าปกติเพคะ ครับทุกคนก็ปลาบปลื้มใจนะครับและมองเห็นว่าในอนาคตเนี่ย พระกุมารก็จะนำ ความโชคดีมาให้นะทั้งการรบ ขยายอาณาจักรและก็การ มีผลผลิตทางการเกษตรที่บริบูรณ์เป็นมีอาหารบริบูรณ์นะครับ วันรุ่งขึ้นพระเจ้าสุโธทนะมาที่ตำหนักนี้อีกพร้อมด้วยดาบเล่มหนึ่ง ด้ามของดาบส่งประกายวับวาบคล้ายประดับด้วยเพชรพลอยพระราชาร้องอย่างยินดีว่า ดาบเล่มนี้ประชาชนที่เป็นช่างทองและช่างทำดาบในนครกบิลพัสเนี่ยได้มอบเป็นของขวัญนะครับ ลูกชายของเราจะได้ใช้มันในการฟันคอแพะให้ขาดในการบวงสรวงครั้งแรกของเขาและภายหลังก็จะเอาไว้สังหารเหล่าศัตรูของเขาอย่างคล่องแคล่วว่องไวเช่นเดียวกับ ที่พระอินทร์บันดาลให้ ฟ้าร้องและฟ้าแลบจากยอดขุนเขานะครับทุกสิ่งทุกอย่างยังเรียบร้อยดีอยู่หรือไม่ พระนางมายาก็ยิ้มและตอบว่ายอดรักเหล่าศัตรูของลูกชายเราจะล้มระเนระนาด เบื้องหน้าของเขาเหมือนฟางปะทะกับลมพายุทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยปกกว่าปกติเพคะ พระนางมายานั้นใช้เวลาของพระนางในการเข้าสมาธิอย่างแน่วแน่นะครับ ช่วยให้พ้นจากความทุกข์และทรมานและ สิ่งเย้ายวนและตัณหานะครับ พร้อมกับรู้สึกสันโดษและสุขุมยุกเย็นเหลือประมาณ ด้วยประการฉะนี้ในวันเวลาได้ผ่านพ้นไป แม้จะไม่รวดเร็วดังนางระบำรำร่ายผู้เชื่องช้าอยู่ในความเศร้าโศก แต่กลับเคลื่อนไปตามปกติอย่างเงียบสงบสง่างามจากวันหนึ่งไปสู่อีกวันหนึ่ง จากวันหนึ่งไปสู่อีกวันหนึ่ง ในเวลาที่กล่าวนี้เป็นวันที่เป็นฤดูใหม่ไม้ผลิมาสู่พื้นพิภพแล้ว พร้อมด้วยนกที่โผบินไปมาและดอกไม้บาน พระนางสิริมหามายาซึ่งจะต้องปฏิบัติตามขนบประเพณีชั้นสูงของวงตระกูลพระนางนะครับ ได้สั่งให้พระนางประชาบดีเตรียมข้าวของไว้ให้พรักพร้อม ส่วนพระนางเองเข้าไปหาพระเจ้าสุโธทนะผู้สวามีนะครับ และก็พูดว่า ทูลกระหม่อมที่รัก เป็นธรรมเนียมของชนของหม่อมฉันที่เวลาที่จะคลอดบุตรเนี่ยต้องไปคลอดที่บ้านบิดาและมารดา ก็คือเป็นนครเทวทหะนะซึ่งอยู่ใกล้กันนะครับ เป็นเชื้อสายอริยกะเช่นเดียวกันนะครับ เป็นนครพี่น้องนะครับ บิดาชื่อ อัญชนะนะครับ มารดาชื่อยโสธารา หลานย่าของพระนางยโสธาราผู้นี้ก็ชื่อยโสธารานะครับ เจ้าได้จะได้มาเป็นคู่สมรสของเจ้าชายสิทธัตถะผู้ที่จะเกิดมานะครับ หม่อมฉันน่ะคือพระนางสิริมายาในขออนุญาตเดินทางไปหาบิดาและมารดาตามที่เล่านะครับ เพื่อที่จะคลอด ให้เป็นปกติในภาวะในสภาพในโอกาสที่เป็นสุภมงคลนี้นะครับ เวลากลับมาฉันก็จะพาเจ้าตัวน้อยๆมาพร้อมกับหม่อมฉัน พระองค์จะอนุญาตได้ไหมเพคะ พระเจ้าสุโธทนะสวมกอดพระนางสิริมหามายาด้วยความรักอันสุจริตและบอกอนุญาตได้ไปได้นะครับ พระองค์สั่งให้พระนางอยู่ในความดูแลของพระนางประชาบดี และบัญชาให้คนจำนวนหนึ่งเดินทางล่วงหน้าเพื่อไปถากถางทางให้เตียนโล่ง เพื่ออ้อนวอนขอเพื่อวอของพระนางมายาจะได้ผ่านไปโดยสะดวก และพระองค์ประกาศเตือนให้ราษฎรทั้งหลาย อย่าให้นางได้พบเห็นภาพแห่งความทุกข์ทรมานหรือความหวาดเสียวเป็นอันขาด ในขณะที่มีการสวดวิงวอนอย่างอ่อนโยน และประกอบพิธีกรรมของพราหมณ์นะครับ ขอให้ เกิดความพิทักษ์คุ้มครองแก่พระนาพระโอรสที่จะถือกำเนิดมา พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยได้กลับมาว่าราชการด้วยจิตใจอันเต็มไปด้วยความคิดถึงนะครับ พระนางสิริมัญญาก็เดินทางมาด้วยวอนะครับ ด้วยความสงบเรียบร้อย ครุ่นคิดอยู่แต่ที่จะไปให้ถึงที่พำนักของพระบิดาและมารดา โดยไม่ทราบล่วงหน้าเลยว่าชั่วโมงสำคัญอย่างยิ่งแห่งชีวิตของพระนางกำลังจะมาถึงแล้ว นางก็พระนางก็ได้บำเพ็ญบารมีมาหลายแสนกัปเลยนะครับ เพื่อรอชั่วโมงนี้แหละครับ เมื่อตอนผ่านสวนลุมพินีนะครับอ้าวครับเวลาได้หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยว จะต่อในตอนที่ห้าต่อไปนะครับในเรื่องที่ประสูติที่สวนลุมพินีนะครับในวันนี้ก็ขอสวัสดีแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ